วิธีล้างไฟล์ขยะโทรศัพท์มือถือ แอนดรอยด์ แบบรวดเร็วง่ายๆ มือถือบางรุ่นอาจจะเป็นโปรแกรมจัดการไฟล์ หรือไฟล์ของฉันนะครับ แตะที่ไฟล์ของฉัน ตรงพื้นที่จัดการเก็บข้อมูล จะแสดงให้เราเห็นว่าเราใช้พื้นที่โทรศัพท์มือถือไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ต่อไปให้เราแตะที่ไอคอนไม้กวาด ระหว่างที่มือถือกำลังสแกนหาไฟล์ขยะ ในตัวอย่างจะยกเลิกเพื่อไม่ให้ไอคอนนี้ไปที่หน้าจอมือถือนะครับ เมื่อมือถือค้นหาไฟล์ขยะเสร็จ ตรงนี้ก็คือไฟล์ขยะนั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราแตะล้าง เมื่อมือถือของเราล้างไฟล์ขยะเสร็จ จะขึ้นล้างแล้วแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความเร็วมือถือ และแก้แอปช้าอืดหน่วงได้นะครับ วิธีทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ